The law of karma. Remember this. In your mind, avoid the bad. Do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle. Of samsara, there is no way to get away. Under the law, the law of karma. ลูกเกิดในครอบครัวเกเษตรกรแม่ก็ลูกเป็นคนจังหวัดสุรินทร์หลังจากที่คุณแม่คลอดมาได้สิบวันแม่ของท่านคือคุณยายของลูกก็เสียชีวิตแต่บุญมาวาสนาส่งคุณแม่ได้คนมีฐานะเพียบพร้อมวิเศษทรัพย์สินและบริวารแต่ไม่มีบุตรมาขอคุณแม่เอาไปเลี้ยงทำให้คุณแม่กลายเป็นบุตรสาวเศรษฐีในทันทีอือ เมื่อเติบโตเข้าสู่วัยสาวคุณแม่ก็แต่งงานกับคุณพ่อของลูกซึ่งมีฐานะเสมอกันมีลูกด้วยกันเก้าคนแต่คนที่แปดจะเป็นผู้ชายจมน้ําเสียชีวิตตั้งแต่อายุสองขวบแม่ก็สะเทือนใจมากถึงกับบอกไม่เอาไม่เอาอีกแล้วฉันจะไม่มีลูกอีกแล้วแต่น่นเป็นคนที่แปดต่อมาแม่ก็ฝันว่ามีพระจนันทร์ตกเข้ามาในบ้านนี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้ว แม่เอามือไปโอบพระจันทร์นั้นไว้แล้วก็เปิดออกมาดูพราะก็ว่าสิ่งที่อยู่ในมือไม่ยักใช่พระจันทร์แต่มาใหม่ๆหมเป็นพระจันทร์แต่กลายเป็นพระพุทธรูปสีทองแม่ก็ได้นําเรื่องนี้ไปเล่ากับหลวงพ่อรูปหนึ่งที่อยู่วัดเกกลายบ้านฟังหลวงพ่อท่านก็ทํานายว่าเออลูกคนนี้จะเป็นผู้หญิงนะเพราะว่าเป็นพระจันทร์ และจะฝากไฟในพระพุทธศาสนาเพราะมีพระพุทธรูปสีทองหรวมทั้งจะได้ไปอยู่ต่างประเทศด้วยอืหลังจากฟังคำทํานายจบแม่เขาบอกว่าอะไรมันจะขานาดนั้นเพราคุณแม่ตั้งใจแล้วว่าจะไม่มีลูกอิดเด็กขาดอ๋อเรารู้แล้วคนที่ก้าคือใครยิ่งมองผ่านท้องทุ่งไปเห็นแต่วัวก,กับควาย ก็ยิ่งเป็นไปไม่ได้ที่จะมีใครได้ไปอยู่เมืองนอกเมืองน ah. อืมแต่หลัจงจากนั้นท้องแม่ก็เริ่มโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นจนครบเก้าเดือนก็มีทารกเพศหญิงโอแวออกมาจริงๆทารกนั้นก็คือจ้าตัวลูกเองค่ะมแมมก็จะมาเปิดเผยได้เนอะไม่อ้าวไม่อ้าว เราจะมีอุปนิสายที่ติดตัวมาตั้งแต่เล็กคือความใจกวา้างหามีสิ่งของอะไรก็จะให้คนอื่นหมดใครมาขออะไรก็ให้จนแม่ตั้งชื่อให้ว่าออยออย <c oughs> ซึ่งเป็นภาษาเขมรแนแปลว,ว่าให้และมีใจฝักใฝ่ด้านการศึกษาเป็นอย่างมากแม่บอกว่าถ้าเรียนจบป .4 แล้วก็ จะให้ไปครองเรือนแต่ลูกกระดันทุลังเรียนจะที่จะศึกษาเราเรียนเน่ยมุ่มัน,นะเพราะลูกชอบการเรียนมากแม่แม่จะไม่ให้เงินลูกก็ไปรับจ้างหาเงินมาเรียนเองจนกระทั่งจบป .7 แล้วก็ไปเรียนต่อไปอีกป .8 ป .9 ปไปเรื่อยๆ กระทั่งถึงกระดับมหาวิทยาลัยที่กรุงเทพอขณะที่เรียนอยู่ปีหนึ่งก็ได้ทราบข่าวร้ายว่าแม่จากไปยังไม่มีวันกลับโดยการเส้นเลือดในสมองแตกด้ดยอายุเพียง59ปีเท่านั้นคงเหลือแต่พ่อี่เป็นเสาหลักเป็นขวัญกำลังใจให้กับลูกๆอยู่คนเดียวแต่ก็เหมือนกับที่เคยคลายพูดกันว่าพ่อกับแม่ไม่ได้อยู่คำฟ้าชีวิตไม่จีรังยั่งยืนเธอพูดเป็นปัจจั เราอีกสองปีต่อมาขณะลูกเรียนอยู่ปีที่สามพ่อก็ได้จากลูกๆไปเช่นเดียวกันพ่อของลูกจะได้ว่าเป็นคนที่มีฐานะคนหนึ่งมีอุปนิสัยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และกระจายบุญพ่อเคยไปริจาคที่ดินเพื่อสร้างโรงเรียนและทำโต๊ะกาอี้ให้นักเรียนแต่เรียนหนังสือทั้งโรงเรียนเลยค่ะสร้างโรงเรียนทำโต๊ะก็อี้ทั้งโรงเรียนเลยให้เด็กนักเรียนได้เรียน น่าจะบุญสงเคราะห์โลกแล้วพ่อยังชอบไปวัดทุกวันพระแล้วก็เคยบวชพระด้วยพ่อมีเหตุผลที่บวชท่านบอกว่าบวชพระหนีเล่าลเพราะเพื่อนๆชอบชวนกันพ่อกง,งเล่ากันอยู่เสมอคุณพ่อจึงหาทางออกเพื่อปลีกตัวจากเพื่อนไอที่ชวนเมาเนะี่ยเดี๋ยวกัรมาบวชเป็นพระซะเลยต่อมาหลังจากศึกแล้วท่านก็จสสเซโนไม่เดินอีกเลย เพราะท่านเชื่อในเรื่องกฎแห่งกรรมมากต่มาวันหนึ่งขณะที่พ่อไปเอาไม้ไผ่มาทำรัว้วพ่อน่อโดนหนามของไม้ไผ่ตามที่ขาหละะังจากที่เอาเข็มบ่งออกเขาคิดว่า <c oughs> คงจะไม่เป็นอะไรแล้วแหละ <c oughs> แต่ว่าสองสัปดาห์ต่อมาขาของพ่อกับบวมเป็นก็ไม่ได้พิษบาทยักมีคนพาไปส่งโรงพยาบาลแต่อาการถึงขั้นโคม่าแล้ว หมอพาเข้าห้อง ICU ีได้ด่วนลูกยังจำสามเฮือกสุดท้ายของคุณพ่อได้ไม่มีวันลืมเลยพ่อมีอาการชักกระตุกแล้วก็สิ้นใจจากลูกไปด้วหกสิบหนปีต่อมาหลังจากที่ลูกเรียนจบแล้วได้มีญาติชวนลูกมาทำงานที่ประเทศนอร์เวย์นอร์เกะเนี่ยเพราะว่าสวัสดิการดีลูกจึงมาทำงานเป็นแม่ครัวธรรมหารในสายการบินแห่งหนึ่ง หลังจากนั้นก็มาพบรักกรบหนมรูปหล,ล่อนร์เวย์เราจึงตัดสินใจแต่งงานกันขณะน,นั้นลูกวยอายุได้39ปีแล้วค่ะก่อนที่จะพบกสาม,มีคนนี้ลูกเคอยอธิษฐานจิตว่าถ้าลูกจะได้แต่งงานก็ขอได้แต่งงานกับคนที่ให้ได้แต่งคนที่ฝากไฟทางด้านจิตนิยมแล้วก็ได้พบสาม,มีคนนี้แหละค่ะ แม้จะแต่งงานแล้วลูกก็ยังหาเรื่องเรียนอยู่ตลอดไม่รู้เป็นไงครับชอบเรียนมากเรียนอะไรแก็ได้ขอยได้เลี้ยงกันแล้วกันสามีของลูกมีความเชื่อมันในเรื่องของอํานาจของจิตจิตนิยมเขาเล่าว,ว่าก่อนที่จะแต่งงานกับลูกในช่วงฤดูใบไม้ร่วงราวเดือนตุลาคม เขาเดินทางไปเที่ยวทางตอนเหนือของประเทศนอร์เวย์ขณะที่กำลังขับรถผ่านแม่น้ำสายหนึ่งของเมืองเซนยูซึ่งเป็นแม่น้ำสายใหญ่ที่ขนาบด้วยภูเขาทั้งสองฝั่งอุ้ยสวยมากเลยเขามองเห็นผู้คนแถวนั้นพากันมองดูบางสิ่งบางอย่างโดยในตาลุกว้าวมองคนก็เอามือชี้ไปที่กลางแม่น้ำ ได้ยินเสียงคนอุทานว่าโอ้โหอืหืออหด้วยความสงสัยเขาจึงจอดรถแล้วก็มองไปยังตำแหน่งที่มีคนชี้นั้นทันใดเขาแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองเพราะสิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้านั้นคืองูหูหูงูงูตัวใหญ่ งูตัวใหญ่ย่างมหาศาลกำลังว่าอยู่กลางแม่น้ำมันเป็นงูยักตัวสีดำมีอาการดำผุดดำว่ายขึ้นลงขึ้นลงเขาก็ตาค้างเห็นกันเยอะนะไม่เคยเห็นงูอะไรที่ยิ่งใหญ่อย่างนี้มาก่อนเลยมันมีลักษณะที่แตกต่างจากอนาคอนด้าที่เขาเคยรู้จัก เขาเสียดายมากที่ไม่มีกล้องถ่ายรูปติดมือไปเลยแต่ว่าภาพนั้นยังคงติดตาตรึงใจเขาอยู่มิรู้หายและก็เมื่อใดที่ต้องผ่านแม่น้ำสายนั้นเขาจะติดกล้อง่องทางไกลไปด้วยเสมอโดยคาดหวังว่าอาจจะพบกับง,งูตัวนั้นอีกสักครั้งหนึ่งและเมื่อที่แม่น้ำสายนี้ผ่าน ผู้คนที่นี่คุ้นเคยกับงูยักษ์ตัวนี้นมานานแสนานานแล้ว <Wow. S 1> จนถึงก็ได้นำงูยักษ์ตัวนี้เป็นสัญลักษณ์ของเมืองทีเดียว <Wow. S 1> มีภาพงูเป็นสัญลักษณ์ของเมือง oh. แต่หลังจากแต่งงานกับลูกและได้ดูเอ็มซีแต่ดูดีเอแล้วเขาก็ได้เห็น <Wow. S 1> ได้เห็นภาพพยัญานะที่หลวงพ่อวาดมาให้ดูโอ้เขาตื่นเต้นมากเขาบอกว่าอย่างนี้เลย อย่างเงี้ยผมเคยเห็นปญญาหนาคแล้วตัวมันเหมือนที่หลวงพ่อไอ้ดูในดีเอมซนี่เลยอย่างนี้จริงๆ oh. อืมพอผ่านตรงนั้นทีไรเขาต้องจอดรถดู <Yeah. S 1> ดักครั้งแล้วก็บอกว่านี่ darling ผมเห็นปญญาหนาคตรงนี้แหละ oh. และที่สามเองลูกสนใจทางด้านจิตนิยมนั้นเขาเคยเล่าว่าตนเองมักจะรู้สึกได้เสมอว่าคนนั้นคนนี้คนโน้น มีเจตนาหรืออุปนิสัยอย่างไรแค่แรกเจอแล้วก็มักจะไม่พลาดเลยนะ oh. ครั้งหนึ่งเขาไปเที่ยวตกปลาในป่าขณะที่นอนอยู่ในบ้านพัก oh. เขาก็มีความรู้สึกว่าได้ยินเสียงรถกรมจอดที่หน้าบ้าน oh. เขายัางรู้ได้ทันทีว่าคนเนี้ยชื่ออย่างเนี้ยมาหาซึ oh. ่งเป็นบุคคลที่ไ่เด้พกกันมาตั้งนานแล้ว ต่อจากนั้นก็ได้ยินเสียงเปิดประตูแอดเข้ามาเขาก็หันไปดูปรากฏว่าไม่มีใครเขาจึงเอะใจแล้วก็เดินออกไปดูที่หน้าประตูปรากฏว่าไม่มีใคร หลังจากผ่านไปได้ประมาณสามสิบนาทีเขากได้ยินเสียงรถจอดคนคนนั้นมาจริงๆอะไร <S <S 1> <S 1> หลังจากที่เข้ามาเล่าเรื่องนี้ลูกฟังลูกจึงำทำซ้าหน้าที่เป็นกะารมิทันทีรีบบอกไปทันทีว่าเธอมีการนั่งสมาธิมาเมื่อชาติที่แล้วจำประโยคแดดที่ดีนะจ๊ะ ดาิลิงเธอโลกเธอนี่นั่งได้นะฉันเองนี่สินั่งทุกวันเนะี่ยมืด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 ตื้อมืดมิดมืดสนิททุกวันเลยลเธอเห็นฉันเดินไปทางนี้คนเดียวด้วยความมือดอย่างนั้นนะ่ <Okay. S 1> ดาลิงถามจริงๆเธอเดอะถามดาลิงไม่ห่วงฉันบ้างเหรออืมโอ้หวานอะไรจะขนาดนั้น <Yeah. S 1> <laughs> นี่ ทางนี้นะเธอเคยเดินดา r ิงพาฉันไปหน่อยสิอืมนี่นี่าลิงจะให้ฉันเดินไปคนเดียวได้อย่างไร please โปรดโปรดฉันนำฉันไปด้วยเถิด d า r ิก็เอลิอกึันมาก็เลยบอกว่า <Okay. S 1> โอเคไปเราจะไปด้วยกันอแล้วเราก็เริ่มนั่งสมาธิมององค์พระภายในไปเรื่อยๆเลย คำถามแม่ลูกทำกรรมอะไรมาจึงกำพร้าแม่ตั้งแต่คลอดได้สิบวันแต่บุญอะไรที่ทำให้ท่านได้แม่บุญธรรมซึ่งเป็นคนมีฐานะมาขอไปเลี้ยงรวมถึงต่อมาก็ได้ยกสมบัติทั้งหมดให้ด้วยอืมอันนี้น่าน่าศึกษานะจ๊ะวิบากกรรมอะไรที่ทำให้คุณแม่เสียชีวิตเด้วยการเสร้นเลือดในสมองแตกคุณแม่และโลกแล้วไปอยู่ที่ไหนปัจจุบันมีความอยู่อย่างไรเจ้าคะ ก่อนลูกจะมาเกิดทำไมแม่จึงฝันว่าโอบพระจันทร์ไว้แล้วก็กลายเป็นพระพุทธรูปและได้ลงพ่อที่วัดข้างบ้านจึงทำนายถูกว่าแม่จะมีลูกสาวหลางนึงจะได้ไปต่างประเทศด้วยการที่พ่อหรือแม่มีนิมิตความฝันว่าได้สิ่งนั้นสิ่งนี้การที่จะมีลูกของตนนั้นความฝันเหล่านี้เกิดขึ้นโดยสาเหตุใดบ้างคะอะไรดลใจให้ฝันทำไมส่วนใหญ่คนที่เป็นแม่ จะฝันมากกว่าคนที่เป็นพ่อคะความฝันเป็นเพราะกายมนุษย์ละเอียดหลุดออกจากกายอยากไปทำสิ่งต่างๆตามที่ฝันใช่หรือไม่คะถ้าใช่แล้วทำไมไม่ตายทำไมยังมีชีวิตอยู่ได้แต่ถ้าไม่ใช่ตอนนั้นกายมนุษย์ละเอียดอยู่ที่ไหนและกายที่เห็นในฝันนั้นคือกายอะไรคะอื วิบากรรมอะไรยังทำให้พอ,องลูกขาบวัวเป็นบาดทยักและเสียชีวิตในที่สุดพ่อในมิกตินิมิตก่อนตายอย่างไรตายแล้วเป็นไหนบุญที่พ่อได้บริจาคที่ดิในให้สร้างโรงเรียนและทำโต๊ะเก้าอี้ให้นักเรียนได้เรียนมีอานิสงส์ต่อท่านอย่างไรบ้างและบุญที่ท่านบวชมาประคับประคอางท่านไปสู่สุคติได้ไหมคะลูกและสามีได้ทำการอะไรร่วมกันมาในอดีต ปัจจุบันนึ้งได้มาเจอกันมาเจอกันมาจอยกันและแรงอธิษฐานที่ลูกบอกว่าขอได้แต่งงานกับสามีที่มีความเชื่อด้านจิตนิยมนั้นมีส่วนช่วยให้เราเจอกันหรือเปล่าเจ้าคะงูยักษ์ตัวสีดำที่สามีลูกเห็นนั้นคืออะไรใช่พญายนาคหรือไม่ถ้าใช่ทำไมพญายนาคจึงไปเกิดที่นั่นเรอาอได้ยินแต่แม่น้ำของ แล้วมีตัวอ,อ,อื่นอื่นอีกไหมอ้าว oh, อยากจะเจอ <laughs> เพื่อกลัวมันเหงาอ๋อ oh. พ oh. ญ,ญานาคตัวนี้มีอายุมากหรือยังอืมทำไมชาวเมืองนี้ถึงเชื่อเรื่องพญ,ญานาคตัวนี้กันมานานมาก oh, <God. S 2> จนถึงก็ใช้รูปพญ,ญานาคเป็นสัญลักษณ์ประจําเมือง oh. ทำไมลูกทึงมีนิสัยที่ชอบเรียนมากๆและเป็นคนที่รักการให้ แน่ดีลูกเคยมีอุปนิสัยด้านนี้มาก่อนหรือเปล่าลูกและเพื่อนหญิงชาวไทยของลูกคนหนึ่งซึ่งทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรโดยกันที่นอร์เวย์เราและก็สนิทสนมกันมีอะไรคล้ายกันมากทาั้งๆที่มีอุปนิสัยที่ต่างกันเราเคยมีความผูกพันกันมาในอดีตอย่างไรคะลูกสามีและเพื่อนคนดังกล่าวเคยสร้างบารมีร่วมกันมากมุกคณะอย่างไรเมื่อพุทธันนรที่แล้วเราได้เจอหมูกคณะใหม่คะ มีผลการปฏิบัติธรรมเป็นอย่างไรมีความผิดพลาดอะไรในระหว่างการสร้างบารมีหรือไม่และในชาตินี้เราจะแก้ไขตัวเองอย่างไรจึงจะสามารถติดตามสร้างบารมีขุนหลวงพ่อและหมู่คณะได้ตลอดลอดฟังแล้วก็มีที่พักระหว่างทางกลับดุสิบุรีวงมูลพิเศษได้เจ้าคะทำได้ครับบตาฝันเป็นตัวเป็นตาเติอน,นขึ้นมาเาทีแล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรมประร,บบรากันจ้า คุณแม่ของลูกกำพร้าแม่เมื่อคลอบไม่ได้สิบวันเพราะกำแนิดดีได้เกิดเป็นคนยากจนได้มีวัวตัวเมียที่ตั้งท้องตัวหนึ่งเพราะความจนมีความจำเป็นจะต้องขายวัวเมื่อวัวคลอดลูกออกมาก็นำแม่วัวไปขายให้เขาค่า ทั้งทั้งที่ลูกวัวยังไม่หย่านมวิบากกรรมนี้มาส่งผลจ้ะแต่ต่อมาได้แม่บุญธรรมซึ่งเป็นคนมีฐานะมาขอไปเลี้ยงแถมยังยกสมบัติให้อีกเพราะอืมนี่น่าสิสัไมันเป็นคนละกรรมกันแล้วนะจ๊ะ <Yeah. S 1> บุญตามมาทันส่งผลในชาตินั้นชาติเดียวกันนี่แหละเมื่อขายแม่วัวไปแล้วก็ได้เงินมา ได้มาก็มาคิดต่อไปอีกว่าที่เราลำบากยากจนในชาตินี้เนะี่ยก็เพราะชาติในอดีตรเราไม่ได้ทำทานมาแต่นั่นจึงได้นำเงินส่วนหนึ่งนั่ไปทำบุญแล้วก็อธิษฐานว่าชาติต่อไปจะได้อดยากยากจนเหมือนชาตินี้อีกเลยโ oh. ดยบุญนี้มาส่งผลจึงทำให้มีแม่บุญธรรมมารับไปเลี้ยงดูและต่อมาก็ยกสมบัติให้หมดจ้ะ คุณแม่เสียชีวิตด้ยเส้นเลือดในสมองแตกเพราะกรรมในอดีตได้ค่าสัตว์มหาและค่าขายเอาไว้เยอะเนื่องจากยากจนก็จะไปจับปลามาทุบหัวทุบหัวปลาทำอาหารแล้วก็ค่าขายเป็นประจำมาส่งผลจ้ะเห็นไหมจ้ะจน,นไม่ดีเลยจนไม่ดีเลยนี่ย ตายแล้วก็ไปเป็นภูมเทวาชั้นดีในหมู่บ้านพุมเทวาแห่งหนึ่งโดยมีเรือนใหญ่มีอาหารดีมีบริวารเป็นต้นโดยปที่ทาํทาตามประเพณีอยู่เป็นประจำมีความสุขสบายดีพอสมควรและก็ดูเป็นสาวขึ้นแจก่อนรูปมาเกิดแม่ฝันว่าโอพระจันทร์เอาไว้แล้วกลายมาเป็นพระพุทธรูปนั้นเป็นกรรมนิมิตของบุคคลผู้ที่จะมาเกิดว่าเป็นผู้มีบุญมาเกิด ก็แปลว่าลูกเป็นผู้มีบุญมาเกิดนั่นแหละหลววพ่อวัดข้างบ้านได้ทำนายว่าจะได้ลูกสาวและจะต้องไปอยู่ต่างประเทศนั้นท่านทำนายด้วยความรู้สึกจากจิตที่ท่านได้ประพุติปฏิบัติตามพระธรรมวินนยยายท่านใส <Okay. S 1> ท่านได้บำเพ็ญสมณธรรมจรึงมายากรได้ถูกต้องจ้ะ <Okay. S 1> การที่พ่อหรือแม่ฝันว่าจะได้สิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งโน้นก่อนที่จะมีลูกของตนนั้นความฝันเหล่านี้เกิดขึ้นโดยหลายสาเหตุเช่น กรรมนนมิตรตามพลังบุญบาปของผู้ที่จะมาเกิดหรือเทพสังห์เย่นเทวดามาบอกเหตุเพราะว่าผู้ที่จะมาเกิดนั้นเป็นผู้มีบุญเป็นต้น้ะตามทันไหมจ๊ะส่วนใหญ่ผู้ที่จะเป็นแม่มักฝันมากกว่าคนที่จะเป็นพ่อเพราะแม่นะ่จจะมีจิตละเอียดอ่อนมากกว่าพ่ออีกทั้งจะต้องรองรับ กายละเอียดกายของแม่จะต้องรองรับกายละเอียดที่จะมาเกิดเป็นกายเนื้อในคันของตนจึงมีความผูกพันมากกว่าและทำให้ฝันมากกว่าผู้ที่จะเป็นพ่อจ้ะความฝันที่เกิดกับมนุษย์โดยทั่วไปเกิดขึ้นในสองแบบคือหนึ่งแบบกายละเอียดไม่ได้หลุดไปจากกายหยาบเช่นเกิดจากธาตุวิิปริปรจ,จิตนิวรณ ก็ฝันไปเรื่อยเฟอร์เจอร์ไปเรื่อยสองแบบกายละเอียดหลุดเอาไปทำหน้าที่ฝันก็ <c oughs> จะไปพบผู้คนเหตุการณ์ต่างๆ <c oughs> แล้วก็นำกลับมาถ่ายทอดข้อมูลให้แก่การมนุษยรรร์หยาบทราบที่ไม่ตายเพราะหัวต่อกายยังไม่ได้หลุดออกจากกัน <c oughs> ยังไม่ได้หลุดจากกันนะ <c oughs> เป็นแต่เพียงว่าหัวต่อนั้นยืดออกไปยืดออกไปเป็นสาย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  ที่ยังเชื่อมโยงกับกายมนุษย์หยาบอยู่แต่เป็นสายละเอียดกว่าดวงตาของกายมนุษย์ละเอียดจะเห็นได้ตากายมนุษย์ละเอียดหรือกายฝันนั้นก็ยังไม่เห็นไอ้สายนี้เช่นบางครั้งฝันว่าตัวเองหลุดออกไปยืนมองดูกายมนุษย์หยาบของตัวนอนอยู่คือหลุดออกไปเห็นตัวเองนอนหลับอยู่บนเตียงเราไปยืนอยู่เอ๊ะเห็นตัวเรานอนอยู่ แต่ไม่เห็นสายเชื่อมโยงแล้วมาตื่นขึ้นมาก็ยังจําเรื่องราวได้จึงไม่ตายจ้ะไม่ตายไม่ตายไม่ตายไหมจ๊ะนี่จึงไม่ตายพ่อของลูกขาบัวเป็นบาทยักษ์เสียชีวิตพระแน่ดีพ่อเนี่ยพ่อของลูกนะได้เป็นทหารในสมัยอือยุธยาแล้วก็ได้ออกรบ ได้ฆ่าข้าศึกตายไว้เยอะในการรบครั้งหนึ่งห่อมงงงไปที่ขาช้างของแม่ทัพข้าศึกจึงวิ่งเข้าไปเลยแล้วเอาดาบไปแทงที่ขาช้างจนมิดด้ามเลยแทงได้ช้างก็บาดเจ็บสิส่วนตัวเองก็ตายในสนามรบเพราะทหารรักษารักษาขาช้างเขามีนี่ก็เลยโดนเขาแทงม้ง วิบากรรมนี่มันส่งผลใหขาบวมเป็นบาดทยักษเสียชีวิตจ้ oh. ตายแล้วก็ไปเป็นภูมิะเทวาชั้นดีอยู่กับแม่ที่สาวๆ <Yeah. S 1> แม่งลูกเองด้วยรักและผูกพันรวมทั้งสร้างบุญมาด้วยกัน้วยจ้ะโ <Yeah. S 1> ดยมีเรือนใหญ่โตมีอาหารมีบริวารถ้าภูมะิะเทวาชั้นดีจะมีบริวารนลจ้ะไ <Yeah. S 1> ด้บุญทั้งบุญที่ท่านทำไว้ตอนเป็นมนุษย์จ้ะ ลูกและสามีได้มาอยู่ร่วมกันเพราะเพราะในอดีตที่เคยสร้างบุญร่วมกันมาหลายชาติโดยได้เป็นสามีภริยากันมาหลายชาติทีเดียวแหละเ <c oughs> มื่อพุทธันดรที่แล้วก็ได้เป็นสามีภริยากันเ <c oughs> อาละสิแล้วก็ได้สร้างบุญร่วมกันกับหมู่คณะมาทั้งคู่เลยจ้ <c oughs> กับแรงอธิษฐานจิตว่าขอได้เจอสามีที่สนใจด้านจิตนิยมเหมือนกัน หรือมีศรัทธาศีลที่ติดเสมอกันก็ oh. จะได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขจะ้ะ oh. เคยอยู่ร่วมกันด้วยแล้วมาอธิษฐานจิตด้วย <Yeah. S 1> งูยักษ์ตัวสีดำที่สามีลูกเห็นนั้นคือ oh. คือ oh. พญานาะคตะกูลกันหาโคตมะ oh. ตอนหนึ่ง oh. ที่มีอยู่ทั่วไปทั่วโลกกัเลยอยู่ก็จักระจายกันเป็นไง ตามกำลังวิบากของตนและปพญาหน้าท่สามมีลูกเห็นก็ได้อยู่ใต้บาดาลแถบนั้นแหละซึ่งมีจำนวนไม่มากนักเมื่อเทียบกับแม่น้ำโขงจะน้อยกว่าแม่น้ำโขงมีอายุยืนกระลาว200รกว่าปีจะ้ะที่ชาวเมืองเชื่อถือพญาหน้าตอนนี้เราได้เห็นกันมาหลายชั่วอายุคนแล้วจนถึงปัจจุบัน จึงได้นํามาเป็นสัญ,ญลักษณ์ประจําเมืองจ้ะ<อ>เห็นแล้วก็บอกต่อกันมาบอกต่อต่อกันนะที่ขึ้นมาให้เห็นเพราะมาเล่นน้ําถูกต้องจ้ะอยากมาเล่นน้ำแล้วก็ถูกต้องอย่านึกสนุกอยากปรากฏตัวให้มนุษย์เห็น<อ>ประญนาตอนนี้ก็คืออดีตชาวเมืองแถบนี้แหละ มาตั้งแต่เมื่อสองร้อยกว่าปีโน้นโดยมีวิบากกรรมดื่มสุรากับมีบุญที่ช่วยเหลือสาธารณะกุศลมาส่งผลจ้ะบุญบาปผสมกันเหตุการณ์ที่สามเองลูกรู้สึกว่าคนคนนี้จะมาและสัมผัสว่าเขาจะมาแลา้วทำทีเหมือนจะเปิดประตูเข้ามาแต่พอไปดูจริงๆกลับไม่มีใครแต่ต่อมาคนนั้นก็มาจริงๆ สัมผัสนี้เกิดจากบุญที่ได้ทำสมาธิมาในอดีตจ้าที่เกิดกับเขาณเวลานั้นเพราะบุญมาส่งตอนนั้นส่งผลตอนนั้นกับกระแสใจที่เนื่องถึงกันระหว่างผู้ที่จะมาณเวลานั้นแต่ก็จะเกิดอาการนี้เป็นช่งชวงๆจ้าลูกวินิสัยชอบเรียนละละการให้พระติดนิสัยดังกล่าวข้ามชาติมาหลายชาติ ติ่ไฟการศึกษาและชอบแบ่งปันเพราะเมทำอทำงนึ้แล้วจะมีความสุขใจจะ้ะลูกและเพื่นอนหญิงชาวชายที่ทำหน้าที่กะเรมิตรด้วยกันที่นอร์เวย์รักและสนิทสนมกันมีอะไรคล้ายคายกันแต่มีอุปนิสัยต่างกันเคยผูกพันกันมา,นาดีคือเคยเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่พุทธันดรที่ผ่านมา ได้ช่วยกันมาสร้างบารมีกับหมูค่คณะจ้าลูกสามีและเพื่อนนางลาคยสร้างบารมีกับหมูค่คณะมาแบบกองสบีเบียงทั้งสามคนมีผลการปฏิบัติธรรมเข้าถึงดวงใสๆองค์พระใสๆพอเอาตัวร,อ,รอดอรร <c oughs> ถูกตั้งใ้ะ นี่มาจากวงบนพิเศษเลยนะที่ดูอยู่หน้าจอนั่นแหลขะข้อผิดพลาดกัมีทุกคนเลยจ้ะให้ลืมไปให้หมดและมุ่งมั่นตั้งใจใแก้ไขขอ้อผิดพลาดตนเองให้ดีในทุกๆเรื่องจ้จาชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ตั้งใจสร้างบุรมีเต็มที่ในทุกบุญและติทานจิตตามติดไปดูสิบุรีวงบนพิเศษเขตบรมบพทิศจะเด้ปลัดกันเลยจ้า No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.